ฉากหลังมา ตั้งกล้องดีๆกัน
เอาอันใดก็ลบออกไปเบิดตัวสั่น
อ้าวผ้าก็ออกเดี๋ยว
เออ
เออดีเนี่ย
บ่ต้องอาศัยแปรงหูจั่งสิ
กินงามๆแหน่จบมาหกก็ได้
จั่งสิบ่ บ่ซื้อแปรงมันสิดีกว่า มันบ่มีแบบเป็นเหลี่ยมๆเนาะมันค่อยเวลาเราจะจิบจิบหัวมันค่อยสิเป็นเหลี่ยมมันแหมใส่สีน้ำเงินนี่บ่
อุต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 ุเตียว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  อืม
โอ้ยตก
สวัสดีค่ะสวัสดีสุภูทุกคนค่ะแม่เหมย
สิเอาเขียนเข้ามาหยัง
เขียนเลขที่ละ ฝันเห็นนั่นในหลวงรัชกาลที่เก้า สวัสดีไอหมอม สวัสดีพี่หมอมพี่หมอมสวัสดีหกสิบสามคนจ้ะ วันนี้สิมาเว้าความฝัน พี่สาวฝันพี่น้อง พี่สาวฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า เดี๋ยวเพิ่นก็มาพี่น้องเพิ่นนั้นย่างไปเฮ็ดธุระอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิมาเว้าให้ฟัง แต่ว่าออกหวยลาวไปแล้วพี่น้องเมื่อวาน เพิ่นก็ถูกพี่น้องถูกหวยลาวเก้าแปด ตรงบ่ เป็นเบลเบล
เขียนเป็นเลข
มันมัน
เพิ่นสิเขียนว่าหยัง
อ้ายหยังอ้ายมานนท์ เคยฝันแล้วออกหกเก้าเก้าหกมันออกหวยลาวเมื่อวานพี่น้องเก้าแปด สวัสดีแม่เหมยสวัสดีจ้าพี่สุภัตตาพอดีว่าพี่น้องได้ยินเสียงบ่ คลิปไก่แท้ ปึ๊บ บอกแห้งๆแน่คนรอเลขอยู่เดี๋ยวคนเบาบ่ทันมาคนเบาไปกัน ส่งเคอรี่อยู่พี่น้อง เรารอประมาณ ห้านาที ให้คนเข้ามาได้หลายมาถ้าฟังนำกันพี่น้องว่าบ่โดนดอกความฝันฝันคราวเดียว สวัสดีร้อยหกคนเด้อค่ะ สองนาทีแล้ว เคเคล่อล่อไอหมอมไอหมอมเป็นจังไดเจ้าได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่เจ้า หยุดโควิดเนี่ย เดี๋ยวจะเขียนเลขให้ แต่ว่าต้องเบิ่งในนั้นคือเก่าแล้วเนาะ
ใครเห็นเป็นเลขหยัง
ฝันเห็นในหลวง รัชกาลที่เก้าด้วยพี่น้อง ผู้ใดฝันนี่หยังก็คอมเมนต์ขึ้นมาได้พี่น้องเดี๋ยวสิตีเป็นเลขให้ งวดนี้จะจัดเห็นแม่เหมยหมานสุงวดอืม งวดนี้แม่เหมยมักหาสาม เจ็ดแปด ไม่แม่นมักดอกซื้อไปแล้วหาสามเจ็ดแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ยังอยู่วะ สี่แปดซ้ำนั่นล่ะที่ซื้อไว้แล้วนะพี่น้องกันเจ้าไปเห็นคลิปข่อยอยู่ไสนั่นมันเป็นนั่นเพจปลอมเด้อพี่น้องเด้อแม่เหมยไลฟ์อยู่แต่ในอัน Facebook โอ้ยไลฟ์อยู่แต่ไลฟ์อยู่แต่ YouTube มันมาเว้าผิดอีกอยู่
เขาก็สิเฮ็ดนำอยู่
หัวหายบ่พี่น้องเห็นเต็มหัวบ่เห็นเต็มบ่มันไกลโพดบ่อืมเห็นเต็มเออมันหมานค่ะอืมสวัสดีเก้าสิบแปดคนเอาขึ้นนานมาแต่คนเป็นสดันออกไปอีกก่อนพี่น้องคอมเมนต์เนี่ยผู้ใดพร้อมที่สิฟังคอมเมนต์กดหัวใจรัวๆมาเลขงวดนี้ก็อันหลายพี่น้องเอาเลขความฝันเอาเลขความฝันของงานพี่สาวงวดนี้ไปเสี่ยงโชคเด้อ
บ่ฝันแม่น
เลขดังๆนะอันเบิดแล้วล่ะพี่น้องผู้ใดซื้อไว้ได้ก็อาจสิมานเอานี่เห็นเต็มโตแล้วเนาะเอาก็ไปโดนค่ะให้มันมานเด้อจ้าจ้ามันมานสวัสดีอันไออดิศักดิ์สาลีเพิ่นฝันเด้อพี่น้องเพิ่นฝันเมื่อวานนี่แหละแล้วเพิ่นก็เพิ่นเอาไปเสี่ยงหวยลาวเพิ่นก็ถือหวยลาวเก้าแปดสามโตมันออกแปดเก้าเก้าสองโตล่างมันออกเก้าแปดมันบอกอืมนั่นนี่แหละของเราเก้าเก้า
เก้าเก้า เก้าเก้ากับเก้าแปดนั่นแหละ
เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เนาะพี่น้องโอ้ยก็แล้วคุณนานมากแต่งวดที่แล้วเมียถูกบนล่างงวดนี้เพิ่นกระซิบว่าอย่าบอกไผเด้อสองเจ็ดพะนะโอ้สองเจ็ดบ่งวดนี้บ่แม่นดอกหานาทีแล้วบ่ทันมาอยู่โอ้ยจะไปโดนแท้กินบักสมโอแล้วพี่น้องบ่จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องสิไปถ่ายคลิปใส่ก็ไปยากอืมนั่งไล่จุดหมายอยู่นี่แหละก็เลยมาไลฟ์สดกด YouTube ก็หลายพี่น้องให้แนวทางยากกดมันหลายกดมันออกมาใหม่อืมป้ายาหรอก
อีร่วมทำแบบเนี้ย
แม่ไลฟ์สดเนี่ยมาเขียนตัวเลขให้แม่หน่อยดิ ลูกสาวพี่น้อง ทอนกี่บาทเนี่ย เหมย เอ้า ทำไมเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มาแล้ว มาบอกความฝันให้เพิ่นฟังก่อนนี่มานั่งนี่ เออเอาเก้าอี้มานั่งมาต้องเห็นหน้าก็ได้เอาแต่เสียง เดี๋ยวบ่ได้พี่น้องถ่าหกนาทีแล้วนี่เพิ่นสิหมึนแล้วนี่เร็วๆสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
เดี๋ยว
เอ้ายังสิเดียวอีก มาพี่น้อง เหมยทำไมทอนเจ็ดร้อยอะลูก พี่โซดาจุ๊บจุ๊บไปจังไดสบายดีนี่ค่ะคนฝัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
โอ้ย เอามาบอกสู่เพิ่นฟังฝันว่าจังได
บอกถือคนเนาะบัดนี้
เอาบอกถือตัวนอฝันแม้ว่าแม่นนั่นแต่งความ
ฝันว่าอันเห็นอัน ลูกพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงก็เลยยกมือไหว้เพิ่น
อืม จะจังไดบัดนี้
ตบท้ายก็ได้กินปลาหมึกย่างตัวใหญ่
มันจบเร็ว
จบแล้วแท้พี่น้องเอ้ย
ก็เห็นซ้ำนี่เนาะ
ฝันว่ามันขึ้นเอาเลยนี่ก็เบิดไม่แท้
จบเขียนเลขก็เลยบ่ได้เขียน
ก็เห็นก็เห็นซ้ำนี่ดีเนาะเห็นเพิ่นก็เลยยกมือไหว้เพิ่น
เออ
ก็เลยคิดว่าต้องเป็นอัน
แต่ว่าแต่ว่าบัดเพิ่นซื้อเอาไปซื้อเลขแล้วเมื่อวานนี้ซื้อหวยลาวเมื่อวานนี้ถือแม่นบ่เมื่อวานนี้
แม่นซื้อ
เออ
ศูนย์เก้ากับอายุเพิ่นแปดเก้าเก้าแปด
ถือจักบาทบอกพี่น้องดู
สิบบาท
สิบบาท
หวยลาว
งวดว่าหันเพิ่นก็ซื้อถือได้พี่น้องงวดศูนย์หกนั่นเพิ่นก็ถือคือกันหวยลาวอาทิตย์ วันอังคารเด้อวันพุธบ่ฮะ วันอังคารบ่
วันจันทร์
เออหวยหวยลาววันจันทร์เพิ่นก็ถือศูนย์หก เมื่อวานเพิ่นก็ถือแปดเก้าพี่น้อง
ศูนย์หกนั่น ไปเบิ่งอันความฝันของเอื้อย
ตอนบอกตัวเลขเว้าแห้งๆเด้อหมู่หูบ่ดีว่าซั่น
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งความฝันของเอื้อยเจราชาเนี่ยเพิ่นฝัน
ดูไปก็มา
บ่
คนละนายหลายฝันหาอย่างข้าวเดียวนึง
ก็ฝันเห็นนายกมือไหวเพิ่นก็เลยซื้อศูนย์เก้ากับอายุเพิ่น
ดีจ้าโซดา
เหลือศูนย์เก้าว่าได้ออกตามต่อ
ก็มีสองหางด้วยพี่น้องมีศูนย์เก้า กับแปดเก้า อ่าเดี๋ยวสิเขียนโซ่ให้เบิ่ง
ไปกินปลาหมึกโตบักใหญ่หนึ่ง
ปลาหมึกตีเป็นเลขหยัง
ปลาหมึกย่าง
อืมปลาหมึกว่าเป็นเลขดอกเนาะเอาศูนย์ศูนย์เก้ากับ
ก็ได้ ก็ได้แบ่งเด็กน้อยกินน้ำหมูเฮ็ดงานน้ำกินเขาก็เลยถือน้ำซ้ำ
กับเก้าแปดแม่นบ่
ศูนย์ศูนย์เก้ากับแปดเก้าสามโตก็
แปดเก้านะอายุเรา
อายุในหลวงแปดเก้าอายุในหลวงรัชกาลที่เก้า
แปดเก้า สามตัวสามตัวนำแน่ศูนย์แปดเก้าเอาเอาสามตัวสามตัวเขียนไหนก็ได้
งามงามงาม
เออศูนย์แปดเก้า
เอาข้างล่างอะไร
เอาคนเทิงเนี้ยจังนั้นเลยสามตัวเออเดี๋ยวเนี่ยเอาหนีแม่นี่ไปจะเขียนความฝันเออเดี๋ยวจะเขียนให้ได้อพี่น้อง
โอ้เขียนใหม่ก็ได้ตัว
เดี๋ยวกำลังเขียนเด็กอยู่บ่เอาหลายหางดอกพี่น้องอย่าเฝ้าหนีนะพี่น้องเด้อ
ไหลสดบ่เนี่ย
เอาก็ไลฟ์สดตอนตัวบ่ฮู้ติหัวกากๆอยู่บ่ฮู้ติว่าไลฟ์สดเออนั่นแหละเอาเอาเอาสิเอาศูนย์
เอามันจะบ่ศูนย์แปดนำบ่
หืมบ่ต้องเอาดอกศูนย์แปดผู้ใดอยากเอาไปเอาเองโลดศูนย์แปดเฮาบ่เอาเอาซ้ำนี่ล่ะ
ศูนย์เก้า
เออแล้วก็ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแล้วก็แปดเก้าพ่อพี่น้อง
เอาคนนี้คือผู้ให้แท้
พี่น้องเพิ่นไปรับเงินเหลงมาเพิ่นซื้อบักม่วงมาสู่กินกันเนาะ
บาทละเจ็ดสิบ
เอาอย่างอีกก็ยังเอาบ่เอาศูนย์แปดโอ้เก้าแปดอันนี้ฝันฝันเห็น
ฝันเห็นรอสิบ
เออรอ
เขียน
โอ้รอเก้า
เก้าเออ
โอ้ยเจหลาที่เขียนงาม
เออเจลาปริญญาบุตรสองใบอยู่เนาะจบสูงพี่น้องปริญญาบุตรสองใบ
อืม
เก้า
เอาเก้า
อืมเก้าบ่ได้ก็พุ่มเขียนสิบอยู่
เอาแล้วมีสูตร
อืมได้ละ เอาพี่น้องนี่
ตีลังกาบ่
บ่ตีดอกเห็นบ่เบิ่งแต่ตอนเบิ่งในเครื่องเจ้าเห็นชัดบ่ตีลังกาบ่ไกลโพดเออ
เออบ่ตีดอกเออชัดแจ๋วตัวนี้
ชัดชัดบ่ตรงบ่ผู้ใดเห็น
ตรง
ผู้ใดเห็นคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องคอมเมนต์ตัวเลขเนี่ยเห็นบ่พูดห้องนึงติ้ว
เอามัน
อ๋อเขาแม่มันสิมันคือกลับแต่ถ้าเบิ่งในโทรศัพท์มากลับ
ไอ้ไอ้บ่ พิมพ์ผิดหมานะจ๊ะว่าซั่น
กับหัวกับหางเถอะ
ไปจับเลยเด้อพี่น้องมักบ่มักบ่ผู้ใดมักพิมพ์ว่ามักศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าแม่นพี่น้องซ้ำนี่ล่ะพ่อนี่ มักอยู่ จั่งซี้ไคแหน่ อิหยังผู้ใดนั่น ไอ้ นั่นเหลียวบ่เห็นเนี่ยมันไกลโพดสายตาสั้น คันคันบ่ออกพี่น้องเอาอั่น ค้อนมาทุบคนฝันโลดเด้อ เดี๋ยวสิส่งพิกัดให้ดอก คันคันบ่ออกเดี๋ยวสิจัดการคนฝันให้เด้อพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ผู้ใดแคปแล้วพิมพ์แคป เพราะว่าแม่เหมยสิล่ำลาแล้วพี่น้อง พี่น้องถ้าเว้าความฝันก็จะแม่นสุดเร็วให้ฝันเพิ่นก็ได้ ฝันอันปัญหางเต่าเอาโลด ข้อยก็เลยว่าแม่นเลาสิเว้ายาวๆระทึกให้หมู่เจ้าฟังแหมโอ้ยหมู่เจ้าท่าเป็นสิบนาทีแหมข้อยก็งึดอยู่
ว่าได้ไปไหว้ไปเที่ยวหม่องใดบุก็มีรูปแล้วก็มีรูปอันรัชกาลที่เก้า
เออได้ ได้ไปเว้ายาวๆแหน่ก็บ่อันนี้รัชกาลที่เก้ายกมือไหว้ส่ำนั้นจบเพิ่นว่า
ได้ไป เอา
ฝันแบบประหยัดอีหลี
ว่าได้ไปเที่ยวว่าได้ไปเที่ยวสถานที่หม่องใดหม่องหนึ่งแล้วก็มีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เลยยกมือสาธุเพิ่น
เราเราเราฝันประหยัดข้อยก็สิประหยัดตัวเลขคือกันล่ะพี่น้องสามหางพอ
มาตกไทยว่าได้กินปลาหมึกย่างโตใหญ่ๆซั่นดอก
เออแล้วเราฝันว่าเราได้กินปลาหมึกย่างแล้วก็ปันปันให้คนกินนำแต่ว่าเมื่อวานนี่หวยลาวก็มีคนถูกนำเพิ่นอยู่อืมว่าว่าได้ปันหมู่จั่งซี้นะพี่น้องหมู่ก็เลยถูกนำงวดนี้ล่ะ หมู่เจ้าจะได้ถูกนำเพิ่น ถ้าบ่ถ้ามันบ่ออกหมู่เจ้าก็เดี๋ยวข้อยสิเอาเลามาอีกมาให้หมู่เจ้ายองเลาถ้ามันบ่ออกเด้อ
หนีก่อนซั่นนะ
เราอยู่เรือนนำข้อยนี่ล่ะเออคันคันบ่มานะข้อยสิเอาเลามาให้เจ้ายองอีกเทื่อหนึ่ง เลาบ่หนีไปไสดอกพี่น้องอืม แต่ว่าแม่เหมยนั่นบ่ฝันอิหยังเด้อพี่น้อง นอนอย่างเดียวเลยบ่ฝันบ่หยัง
ข่อยมักฝันแม่นคือมันพาข่อยสิฝันแม่นฝันคิวอยู่
เพิ่นสิฝันแม่นคืนวันพระเพิ่นว่า เดือนหนึ่งมีสี่เทื่อเด้อพี่น้องวันพระป๊าดฝันสี่เทื่อเฮ็ดจั่งใดเอา แต่ข้อยนอนมานี่สิครึ่งปีบ่ทันได้ฝันหยังอยู่ บ่มีคนคอมเมนต์ได้ไปใจมาหรอ ถ้าพี่น้องเห็นนั่นไลฟ์สดอันแม่เหมยอยู่อันช่องทางอื่นเพจ Facebook จังซี่แปลงว่าถูกลักไปเด้อพี่น้องเด้อแม่เหมยไลฟ์สดอยู่แค่ในช่อง YouTube แม่เหมยแชร์ข่าวแชร์หวยเท่านั้นเด้อค่ะแม่เหมยบ่ได้สนับสนุนเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นพี่น้องให้แนวทางในการเสี่ยงโชคนำนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้แม่เหมยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เลขหยังก็คอมเมนต์มาไว้เดี๋ยวสิไปหามาให้เดี๋ยวสิมาไลฟ์สดบอกพี่น้อง
ถือเราก็เลย
มาเอาหนามาสู้อีกก่อนนะเพื่อนจะได้จำได้
ถือเราก็
คันเรียกคันเรียกบ่ออก <laughs>
ไหวเพิ่นขึ้นในใจทีเดียวก็เลยเอารูปตอนไปไหว
เอา
ไปไปไหวตอนในหลวงเพิ่นเสียแม่ไปไหวเพิ่นน่ะนะใส่ชุดดำไปวัดพระแก้วน่ะแม่
เอา อืมบ่ปฏิปต่อพี่น้องบ้านในฝันสุดจะปุ่นมาอีกแล้ว
บ่อันคือไว้ในใจถ้าแม่นถือก็สิไปล้างรูปเพิ่น
อืมถึก
รูปที่ได้ที่ได้ไปไหว้เพิ่นว่า
ถึกสิบบาทนี่บ่ไปล้างไว้หันนี่
แม่น
บ่ได้ซื้อฮอดป่นพี่น้องเอ้ยบ่ซื้อหลายๆนะล้างรูปแผ่นละสิบบาทถึกเลขสิบบาท
ว่าได้ถามว่าสมาจักบาทแบตเบิดคน
โอ้ล้างมันก็
ถูกแล้วมันเกินห้าบาท
มันก็ เคยล้างมันก็แผ่นละหกบาทเจ็ดบาทพุ่นแล้วเอาไปซื้อหมากทุเรียนกินแหน่เอาพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าแบบถ้า